What have you done? I just thought that maybe I could help.
I don't think I'll ever go home again.
ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าโลกใบนี้แบ่งเราออกเป็นคนนอกกับคนวงใน หนัง Saltburn จะพาคุณดำดิ่งไปสำรวจความรู้สึกนั้นในแบบที่ทั้งหรูหรา มืดมน และบิดเบี้ยวอย่างเจ็บปวด กำกับโดย Emerald Fennell ผู้เคยสร้างความฮือฮาด้วย Promising Young Woman ครั้งนี้เธอกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างดราม่า จิตวิทยา ความสยองเชิงกามารมณ์ และการเสียดสีชนชั้น Saltburn เล่าเรื่องราวของ Oliver Quick นักศึกษาทุนผู้โดดเดี่ยวที่ Oxford ซึ่งได้รู้จักกับ Felix Catton เพื่อนหนุ่มรูปหล่อร่ำรวยจากครอบครัวผู้ดีเก่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้นำโอลิเวอร์เข้าสู่ฤดูร้อนที่คฤหาสน์หรูของตระกูล Catton Saltburn สถานที่ที่งดงามหรูหรา แต่ซ่อนความลับและความบิดเบี้ยวเอาไว้ทุกมุม สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้น่าจดจำไม่ใช่เพียงฉากสุดโต่งที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง แต่คือการตั้งคำถามต่อ ความอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ไม่ใช่ของเรา และการที่ตัวละครเลือกให้ใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะปีนป่ายสู่ชนชั้นสูง ไม่ว่าต้องแลกมาด้วยความจริง ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ศีลธรรมก็ตาม นี่คือหนังที่ยั่วยวนและสั่นประสาทในเวลาเดียวกัน และไม่แปลกที่มันจะกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี ยิ่งไปกว่านั้น Saltburn ยังสะท้อนให้เห็นด้านมืดของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับอำนาจที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบต่างๆ อำนาจของเงินตรา เสน่ห์ทางเพศ และความเหนือกว่าทางชนชั้น จนทำให้คนธรรมดาที่แอบมองจากขอบสนาม พร้อมจะก้าวข้ามทุกเส้นแบ่งเพื่อไปยืนอยู่ในโลกที่เขาไม่เคยมีสิทธิ์สัมผัส หนังเรื่องนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ดราม่าชวนอึดอัด แต่เป็นกระจกสะท้อนความคลั่งไคล้และความหิวโหยที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ทุกคน
You're not leaving us. You're not leaving Saltburn.
Quiet, harmless, drawn to shiny things.
พาร์ท 1 เกี่ยวกับหนัง ผู้กำกับ นักแสดง และรางวัล Saltburn เขียนบทและกำกับโดย Emerald Fennell ผู้กำกับหญิงชาวอังกฤษที่เคยคว้ารางวัลออสการ์จากบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม เรื่อง Promising Young Woman ปี 2020 ซึ่งเป็นการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในวงการฮอลลีวูด Fennell มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการนำเสนอเรื่องราวที่ผสมระหว่างความงามและความน่ากลัว ใช้บรรยากาศหรูหราเป็นฉากของพฤติกรรมมนุษย์ที่บิดเบี้ยว และถ่ายทอดการเสียดสีสังคมอังกฤษชั้นสูงได้อย่างแสบสัน ด้านนักแสดง หนังได้ทีมแคสที่ทั้งสดใหม่และทรงพลัง BarryKeoghan มารับบท Oliver Quick ตัวเอกผู้หมกมุ่นและเต็มไปด้วยความลับ เขาสามารถถ่ายทอดความเปราะบางภายนอกผสมกับความเจ้าเล่ห์ภายในออกมาอย่างชวนสะพรึง ในขณะที่ Jacob Elordi ผู้รับบท Felix Catton ที่โดดเด่นด้วยความเสน่ห์ที่เป็นเจ้าชายผู้มั่งคั่ง ดูอบอุ่นและเย้ายวนจนเข้าใจได้ว่าทำไมโอลิเวอร์ถึงหลงใหลในตัวเขา สำหรับฝั่งครอบครัว Catton ก็มีโรซามันด์ ไพค์ในบท Lady Espert ที่ดูเฉียบคม หรูหรา แต่ก็ไม่ปลอดภัย และริชาร์ด อี แกรนท์ที่มารับบทเซอร์เจมส์ที่เป็นเจ้าของ Saltburn อย่างสมบูรณ์แบบ รวมถึงแอลิสัน โอลิเวอร์ในบทเวเนเทีย ลูกสาวที่อ่อนไหวและเปราะบาง เมื่อออกฉาย Saltburn ได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะฉากสุดโต่งที่กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ ทำให้เกิดทั้งเสียงชื่นชมและเสียงวิจารณ์ หนังได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลในหลายเวที เช่น BAFTA และ Critics' Choice Awards โดยเฉพาะการแสดงของ Barry Keoghan ที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในบทบาทที่น่าจดจำที่สุดในอาชีพของเขา ถึงแม้จะไม่ใช่หนังที่ทุกคนรัก แต่ก็เป็นหนึ่งในหนังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี 2023 อย่างไม่ต้องสงสัย
I think you're a moth.
Oh, that's just given me goosebumps. Look, Pamela. Oh, no.
พาร์ท 2 จุดเริ่มต้นที่ Oxford เรื่องราวเริ่มต้นที่ปี 2006 ที่มหาวิทยาลัย Oxford สถานที่ที่เต็มไปด้วยความหรูหรา ขนบ และมรดกทางชนชั้นที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ท่ามกลางนักศึกษาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและมาดผู้ดี มีเพียง Oliver Quick นักศึกษาทุนผู้มาจากครอบครัวชนชั้นกลางธรรมดา ที่พยายามกลมกลืนกับโลกที่ไม่ใช่ของตนเอง เขาดูขี้อาย ไม่มั่นใจ และขาดประสบการณ์ทางการเข้าสังคมแบบผู้ดี ทำให้กลายเป็นคนนอกในทันที ในบรรยากาศที่ทั้งสวยงามและกดดันนี้ โอลิเวอร์พบกับฟีลิกซ์ คอตตัน หนุ่มรูปหล่อจากครอบครัวผู้ดีเก่า ผู้มีทั้งเสน่ห์ ความมั่นใจ และฐานะเหนือกว่าทุกคนรอบตัว ฟีลิกซ์ดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่มองเห็นโอลิเวอร์อย่างจริงจัง เขาเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่โอลิเวอร์เล่าว่าครอบครัวของเขาเต็มไปด้วยปัญหายาเสพติดและสุขภาพจิต ความสงสารผสมกับเสน่ห์ส่วนตัวทำให้ฟีลิกซ์ดึงโอลิเวอร์เข้ามาอยู่ในวงโคจรของตน ไม่นานหลังจากนั้น โอลิเวอร์ได้รับข่าวร้ายว่าพ่อของเขาเสียชีวิตกะทันหัน การสูญเสียครั้งนี้ทำให้เขาเหมือนแตกสลาย แต่ก็เป็นจังหวะที่ฟีลิกซ์เข้ามาปลอบใจอย่างอบอุ่น และนั่นเองก็กลายเป็นก้าวสำคัญ ฟีลิกซ์เชิญโอลิเวอร์ไปใช้ช่วงฤดูร้อนในคฤหาสน์ตระกูลคอตตันที่ชื่อว่า Saltburn การเชื้อเชิญครั้งนี้ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตโอลิเวอร์ แต่ยังเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความล่อลวง อันตราย และความหลงใหลที่จะกลืนกินเขาในที่สุด ที่สำคัญ บทนำที่ Oxford ยังทำหน้าที่เป็นการสะกิดผู้ชมให้เห็นความเหลื่อมล้ำชัดเจนระหว่างโอลิเวอร์และฟีลิกซ์ ความจนกับความรวย ความอึดอัดกับความมั่นใจ ความโดดเดี่ยวกับความเป็นที่รัก เมื่อเส้นแบ่งเหล่านี้ถูกวางเอาไว้ตั้งแต่ต้น การเดินทางสู่ Saltburn จึงไม่ใช่แค่การไปพักผ่อน แต่เป็นการพาตัวละครก้าวสู่สนามแข่งขันที่เดิมพันคือชีวิต จิตใจ และศักดิ์ศรีของเขาเอง
Lots of people get lost in Saltburn.
You know, it's not for you.
พาร์ท 3 การมาถึงคฤหาสน์ Saltburn เมื่อโอลิเวอร์เดินทางตามฟีลิกซ์มาถึงคฤหาสน์ตระกูลคอตตันที่ชื่อว่า Saltburn สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือความโอ่อ่าและอลังการของคฤหาสน์ชนชั้นสูงที่แทบจะหลุดมาจากโลกอีกใบหนึ่ง ตัวบ้านใหญ่ที่รายล้อมด้วยทุ่งหญ้า สวนสวย และเขาวงกตที่ดูทั้งโรแมนติกและน่าขนลุกไปพร้อมกัน มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจและความมั่งคั่งที่โอลิเวอร์ไม่เคยเข้าถึงมาก่อน และบัดนี้เขากำลังก้าวเข้าสู่โลกนั้นอย่างเต็มตัว ภายในคฤหาสน์โอลิเวอร์ได้พบกับสมาชิกครอบครัวคัตตันที่ต่างคนต่างมีบุคลิกเฉพาะตัว เริ่มจากเซอร์เจมส์ผู้เป็นพ่อที่เต็มไปด้วยความภูมิใจในตระกูลและทรัพย์สมบัติ เลดี้เอสเพิร์ตแม่ผู้มีความเฉียบคมแต่แฝงด้วยการเสียดสีอย่างเย็นชา และเวเนเทียพี่สาวของฟีลิกซ์ที่สวยแต่เปราะบาง อีกทั้งยังมีพาเมล่าเพื่อนสนิทของเอสเพิร์ตที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันราวกับเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว และสุดท้ายคือฟาลี ลูกพี่ลูกน้องชาวอเมริกัน ผู้มีบุคลิกเย่อหยิ่งและไม่ไว้ใจโอลิเวอร์ตั้งแต่แรกเห็น แม้จะเป็นคนนอก แต่โอลิเวอร์ก็ค่อยๆใช้ความสุภาพและความน่าสงสารของตัวเอง สร้างความประทับใจให้กับทุกคนในบ้าน ยกเว้นฟาลีที่คอยจับผิดและไม่เชื่อใจเขา บรรยากาศของ Saltburn จึงเต็มไปด้วยความหรูหรา อบอุ่น และร่องรอยของการแข่งขันที่ซ่อนอยู่ โอลิเวอร์เริ่มหลงใหลในโลกใหม่แห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการได้ใกล้ชิดกับฟีลิกซ์จนกลายเป็นความหมกมุ่นที่เริ่มเกินขอบเขตของมิตรภาพ Saltburn จึงไม่ได้เป็นเพียงฉากหลังของเรื่อง แต่ยังทำหน้าที่เป็นตัวละครหนึ่งในหนัง มันคือคฤหาสน์ที่งดงามราวกับสวรรค์ แต่ทุกมุมกลับซ่อนกลิ่นอายของความลับ ความบิดเบี้ยว และอันตรายที่ค่อยๆ คลี่คลายออกมา และสำหรับโอลิเวอร์ที่กำลังค้นหาตัวตนและความหมายในการใช้ชีวิต ที่นี่คือเหมือนทั้งความฝันที่เป็นจริง และกับดักที่เขาไม่มีวันหลบหนีได้
This place?
Shawty had them apple bottom jeans, boots with the fur.
พาร์ท 4 ความหมกมุ่นและเส้นแบ่งที่เริ่มพร่าเลือน เมื่อวันเวลาใน Saltburn ดำเนินไป โอลิเวอร์ก็เริ่มถักทอเครือข่ายความสัมพันธ์กับครอบครัวคอตตันได้แน่นแฟ้นขึ้น เขาได้รับการยกย่องและยอมรับอย่างน่าประหลาดใจราวกับเป็นสมาชิกคนหนึ่งในบ้าน และสิ่งที่เด่นชัดที่สุดกลับเป็นความหมกมุ่นที่เขามีต่อฟีลิกซ์ ความรู้สึกที่ดูเหมือนจะเกินคำว่าเพื่อน โอลิเวอร์จ้องมองฟีลิกซ์อย่างไม่ละสายตา และทุกการเคลื่อนไหวของฟีลิกซ์กลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดเขาเข้าไปใกล้เรื่อยๆ ความหมกมุ่นนี้ค่อยๆ ปรากฏออกมาในรูปแบบที่สุดโต่ง ตั้งแต่การแอบดูฟีลิกซ์ขณะช่วยตัวเองในอ่างอาบน้ำ แล้วถึงขั้นดื่มน้ำอาบน้ำที่ปนน้ำอสุจิ ราวกับเป็นการกลืนกินตัวตนของคนที่เขาหลงใหล หรือแม้กระทั่งการมีสัมพันธ์ทางเพศกับเวเนเทียในช่วงที่เธอกำลังมีประจำเดือน ซึ่งสะท้อนว่าโอลิเวอร์พร้อมจะก้าวข้ามผ่านทุกบรรทัดฐานทางสังคมและศีลธรรม เพียงเพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ในขณะเดียวกัน ความตึงเครียดกับฟาลีก็ค่อยๆปะทุขึ้น ฟาลีเป็นคนเดียวที่ไม่เชื่อใจโอลิเวอร์ และพยายามเปิดโปงเขาต่อฟิลิกซ์ โอลิเวอร์จึงเริ่มใช้เล่ห์กลและการข่มขู่เพื่อปิดปากฟาลี และหาทางกำจัดเขาออกไปจาก Saltburn ซึ่งในที่สุด เจมส์ก็ไล่ฟาลีออกจากคฤหาสน์ด้วยเหตุผลเรื่องการเงิน การหายไปของฟาลีทำให้โอลิเวอร์ยิ่งกลายเป็นคนโปรดของครอบครัว และยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่า Saltburn อาจจะกลายเป็นบ้านของเขาได้จริงๆ เส้นแบ่งระหว่างคนวงในและคนนอกจึงเริ่มพร่าเลือนทีละน้อย และสิ่งที่ผู้ชมเห็นชัดเจนคือโอลิเวอร์กำลังผลักตัวเองเข้าไปสู่เส้นทางที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม เพราะทุกการกระทำไม่ได้มาจากความรักที่บริสุทธิ์ แต่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ความหลงใหล และแรงผลักดันที่จะครอบครองฟิลิกซ์และทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเขา
Now it's time to take things up a notch.
I see you being a mother.
Why?
พาร์ท 5 งานเลี้ยงวันเกิดและการเปิดโปงความจริง เมื่อฤดูร้อนใกล้จะสิ้นสุด ครอบครัวคอตทอนวางแผนจัดงานเลี้ยงใหญ่ฉลองวันเกิดให้โอลิเวอร์ เหมือนเป็นการยืนยันว่าเขากลายเป็นคนสำคัญในบ้าน Saltburn ไปแล้ว แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและบรรยากาศหรูหรา ฟิลิกซ์เริ่มกลับเกิดความสงสัยและต้องการพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเพื่อนใหม่ของตน เขาจึงพาโอลิเวอร์เดินทางไปยังบ้านที่โอลิเวอร์อ้างว่าเติบโตมา ทว่าการเดินทางครั้งนี้กลับกลายเป็นจุดหักเหสำคัญ แทนที่จะได้เห็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเจ็บป่วยและปัญหายาเสพติดตามที่โอลิเวอร์เคยเล่า ฟิลิกซ์กลับพบความจริงตรงกันข้าม ครอบครัวของโอลิเวอร์เป็นชนชั้นกลางธรรมดา พ่อแม่ยังอยู่กันครบถ้วน สุขภาพแข็งแรง ไม่มีประวัติเสพยา และยังมีบ้านที่ดูอบอุ่นมั่นคง ภาพลักษณ์ของเด็กน่าสงสารที่โอลิเวอร์เคยสร้างขึ้นมาจึงพังทลายลงต่อหน้าต่อตาฟิลิกซ์ ฟิลิกซ์ตกตะลึงและผิดหวังอย่างรุนแรง เขาไม่เพียงแต่รู้ว่าโดนหักหลัง แต่ยังรู้สึกว่าโอลิเวอร์ใช้เรื่องโกหกบิดเบือนเพื่อแทรกตัวเข้ามาในครอบครัวของเขา อย่างไรก็ตาม ด้วยความเมตตาที่เขายังมีอยู่ ฟิลิกซ์จึงไม่บอกความจริงให้กับครอบครัวคอตตอนรู้เพื่อปกป้องความอับอาย เขาสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แต่ก็ตัดสินใจบอกตรงๆกับโอลิเวอร์ว่าหลังจบงานเลี้ยงวันเกิดเขาต้องออกไปจาก Saltburn นะ สำหรับโอลิเวอร์คำประกาศนั้นคือการพังทลายความฝันที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างบรรจง การเป็นส่วนหนึ่งของ Saltburn กำลังถูกริบคืน และสิ่งที่เหลืออยู่ในใจเขาคือความสิ้นหวังปนกับความคลั่งไคล้ที่หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม คืนงานเลี้ยงวันเกิดจึงไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลอง แต่คือการตั้งเวทีให้โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่กำลังจะเริ่มต้น
Real.
Can't have been easy for Venetia.
You're so,
So what?
พาร์ท 6 ความตายที่ Saltburn และการสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่า รุ่งเช้าวันถัดมาหลังจากงานเลี้ยงเลิก บรรยากาศก็ควรที่เต็มไปด้วยความสุขกลับกลายเป็นฝันร้าย ฟีลิกซ์ถูกพบเป็นศพในเขาวงกตของคฤหาสน์ Saltburn การตายอย่างกะทันหันของเขาทำให้ทั้งครอบครัวคอตตันสะเทือนใจอย่างรุนแรง แต่ในขณะเดียวกัน โอลิเวอร์กลับเป็นคนที่ได้โอกาสเข้ามามีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ร่วมไว้อาลัยและเสียใจแทนทุกคน โอลิเวอร์บิดเบือนสถานการณ์ด้วยการโยนเงาแห่งความผิดไปที่ฟาลี โดยอ้างว่าเขาเกี่ยวข้องกับการนำยาเสพติดเข้ามาในงานปาร์ตี้ ส่งผลให้เจมส์ตัดขาดฟาลีและห้ามไม่ให้กลับมาที่ Saltburn อีกต่อไป เมื่อคู่แข่งคนสำคัญถูกขับไล่ไป โอลิเวอร์ก็แทบจะเหลือเพียงคนเดียวที่ครอบครัวแคตตันหันมาพึ่งพิง อย่างไรก็ตาม ความตายของฟีลิกซ์ไม่ได้ดับความหมกมุ่นในใจโอลิเวอร์ ตรงกันข้าม มันยิ่งปลุกความรู้สึกบิดเบี้ยวที่ปะทุออกมา เขาถึงขั้นเปลื้องผ้าลงไปนอนบนหลุมศพของฟีลิกซ์และช่วยตัวเองอย่างบ้าคลั่งราวกับต้องการหลอมรวมตนเองกับคนที่เขาไม่อาจครอบครองได้ นี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดของความรัก ความปรารถนา และการครอบครองได้ผสมปนเปกันจนไม่อาจแยกออกจากกัน หลังจากการจากไปของฟีลิกซ์ ครอบครัวแคตตันยิ่งเปิดรับโอลิเวอร์เข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น โดยเฉพาะเลดี้เอสเพิร์ตที่ดูเหมือนจะเริ่มเห็นเขาเป็นลูกชายอีกคน ขณะที่เวเนเทียกลับค่อยๆจมดิ่งลงสู่ความทุกข์ระทมและความหวาดระแวง เธอเริ่มเชื่อว่าโอลิเวอร์คือคนที่ทำลายครอบครัวของเธอทีละน้อย และเมื่อเธอพยายามต่อต้านเขา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกลับโหดร้ายเกินคาด เวเนเทียถูกพบเสียชีวิตในอ่างอาบน้ำโดยกรีดข้อมือตัวเอง Saltburn ที่เคยเป็นคฤหาสน์แห่งความหรูหรากำลังแปรเปลี่ยนเป็นสุสานที่เงียบงัน และโอลิเวอร์ก็คือคนที่ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความสูญเสียเหล่านั้น ราวกับเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงในบ้านที่เต็มไปด้วยความตาย
I think I like you even more than last year's one.
Dressed for dinner?
Yeah, it's like black tie.
พาร์ท 7 การเปิดเผยตัวตนและการครอบครอง Saltburn เวลาล่วงเลยไปจากฤดูร้อน 2016 จนไปถึง 2022 โอลิเวอร์ใช้ชีวิตเงียบๆ กระทั่งได้อ่านข่าวการเสียชีวิตของเซอร์เจมส์จากหนังสือพิมพ์ และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็บังเอิญพบกับเลดี้เอสเพิร์ตอีกครั้งที่ร้านกาแฟ การพบเจอครั้งนี้เหมือนโชคชะตา แต่แท้จริงแล้วเป็นแผนที่โอลิเวอร์วางเอาไว้อย่างแยบยล เอสเพิร์ตต้อนรับเขากลับเข้ามาในชีวิตด้วยความดีใจ และเชื้อเชิญให้เขากลับเข้าไปอยู่ที่ Saltburn ร่วมกับเธอ ตลอดหลายเดือนต่อมา โอลิเวอร์กลายเป็นผู้ดูแลใกล้ชิดของเอสเพิร์ตที่เริ่มป่วยหนักด้วยโรคร้าย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูเหมือนอบอุ่น แต่ในความจริง โอลิเวอร์กำลังขีดเขียนบทสุดท้ายของแผนการที่เขาเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่พบฟีลิกซ์ที่ Oxford และเมื่อเอสเพิร์ตใกล้สิ้นลมหายใจ เขาจึงเผยความจริงทั้งหมดออกมาอย่างเยือกเย็น โอลิเวอร์สารภาพว่าเขาเป็นคนวางแผนสุดท้ายตั้งแต่แรก การทำให้ฟิลิกซ์ตกหลุมพรางที่ Oxford การบงการให้ฟาลีถูกขับไล่ การวางยาพิษฟิลิกซ์ในเขาวงกต แม้แต่การช่วยเวเนเทียปลิดชีวิตตัวเอง โดยวางมีดมีดโกนไว้ที่ข้างอ่างน้ำ ทุกโศกนาฏกรรมใน Saltburn ล้วนมาจากน้ำมือของเขา โอลิเวอร์ยอมรับตรงๆว่าแม้กระทั่งการพบเจอกับเอสเพิร์ทที่ร้านกาแฟก็เป็นแผน เพื่อให้เธอยกมรดกและคฤหาสน์ Saltburn ทั้งหมดให้เขา หลังจากเอ่ยความจริง โอลิเวอร์ก็ดึงปลั๊กเครื่องช่วยหายใจ ปล่อยให้เอสเพิร์ทสิ้นลมอย่างเงียบงัน พร้อมกับกลายเป็นเจ้าของคนใหม่ของ Saltburn และมรดกมหาศาลของตระกูล Catton ที่เหลือ หนังปิดฉากด้วยภาพของโอลิเวอร์เดินเปลือยกายไปทั่วคฤหาสน์ร่ายรำอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางความเงียบและความว่างเปล่า ราวกับประกาศชัยชนะของเขาที่สุดท้ายได้ครอบครองทุกสิ่งที่ใฝ่หา แม้ชัยชนะนั้นต้องแลกมาด้วยเลือด ความตาย และการล่มสลายของครอบครัว Catton ทั้งตระกูลก็ตาม
I had them hang up an old school dinner jacket. We dress for dinner here.
Yeah, I told you he wasn't a minger.
Oh, but darling, you're kind about everyone. You can't be trusted.
พาร์ท 8 วิเคราะห์ทั้งเรื่อง สิ่งที่ Saltburn พยายามสะท้อนอย่างชัดเจนที่สุดคือความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น และความปรารถนาที่จะก้าวข้ามเส้นแบ่งนั้น โอลิเวอร์ฐานะนักศึกษาทุนคือคนนอก ที่มองโลกของชนชั้นสูงผ่านสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาและความหิวโหย เขาไม่ได้อยากเพียงแค่ได้รับการยอมรับ แต่ต้องการแทรกซึมจนกลายเป็นหนึ่งในครอบครัว Catton และท้ายที่สุดจึงถึงขั้นยึดทุกสิ่ง การโกหกเรื่องภูมิหลังและการสร้างภาพให้ตัวเองดูน่าสงสารจึงไม่ใช่แค่เล่ห์เหลี่ยม แต่คือการสะท้อนความจริงอันโหดร้ายของคนที่ถูกผลักออกจากนอกวงโคจร และพร้อมจะทำทุกทางเพื่อเข้ามายืนอยู่ตรงกลางเวที ขณะเดียวกัน หนังยังตีแผ่ความหมกมุ่นที่บิดเบี้ยว ผ่านสายตาและการกระทำของโอลิเวอร์ที่มีต่อฟิลิกซ์ ต่อ Saltburn เอง การดื่มน้ำอาบของฟิลิกซ์และการช่วยตัวเองบนหลุมศพล้วนเป็นการแสดงออกถึงความต้องการกลืนกินทั้งกายและวิญญาณของคนที่เขาหลงใหล โอลิเวอร์ไม่ได้แค่ต้องการอยู่ใกล้ฟิลิกซ์ แต่ต้องการครอบครองตัวตนของเขาอย่างสิ้นเชิง จนเส้นแบ่งระหว่างความรัก ความหลงใหล และความทะเยอทะยานแทบหายไป Saltburn ในแง่นี้จึงไม่ใช่บ้านหลังหนึ่ง แต่คือร่างกายและสัญลักษณ์ของอำนาจที่โอลิเวอร์ต้องการยึดครอง และสุดท้ายตอนจบที่โอลิเวอร์เต้นเปลือยกายไปทั่วคฤหาสน์หลังการสังหารเลดี้เอสเพิร์ทก็คือบทสรุปของชัยชนะที่ไร้ความหมาย แม้เขาจะได้ทุกสิ่ง เงินทอง เกียรติยศ และคฤหาสน์ Saltburn แต่สิ่งที่หลงเหลือกลับเพียงความว่างเปล่าและบ้าคลั่ง มันคือการเสียดสีที่เจ็บแสบที่สุดจากผู้กำกับ Emerald Fennell ที่ถามผู้ชมว่า คุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ไม่ใช่ของคุณมากแค่ไหน และคุณพร้อมจะแลกอะไรเพื่อมัน โอลิเวอร์ได้คำตอบแล้ว เขาได้ทุกอย่าง แต่ต้องแลกด้วยการสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง
Oh, what beautiful eyes. Oh, how wonderful.
Mr. Quick.
Wow.
And here he is now.
Outro Saltburn คือเรื่องราวของความหลงใหลที่บิดเบี้ยวจนกลายเป็นความคลั่งไคล้และเป็นการสะท้อนด้านมืดของความทะเยอทะยานในสังคมที่แบ่งแยกอย่างชัดเจน โอลิเวอร์เริ่มต้นจากคนนอกที่โหยหาการยอมรับ แต่สุดท้ายเขากลายเป็นผู้บงการทุกโศกนาฏกรรม เพียงเพื่อให้ตัวเองก้าวขึ้นไปยืนในโลกที่ไม่ใช่ของเขา สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ตราตรึงคือการเล่าผสมผสานทั้งความหรูหราและความน่าสะพรึงกลัวเชิงจิตวิทยา คฤหาสน์ Saltburn จึงเป็นมากกว่าฉากหลัง มันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความมั่นคง และการครอบครอง ที่ท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นทั้งแรงดึงดูดกับกับดัก โอลิเวอร์ได้สิ่งที่ต้องการ แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความว่างเปล่า และภาพเปลือยร่ายรำในตอนจบคือเหมือนบทสรุปของชัยชนะที่ไร้ความหมาย Emerald Fennell สร้างงานที่ทั้งเย้ายวนและน่าขนลุก และชวนถกเถียง ซึ่งสะท้อนความจริงอันไม่สวยงามของมนุษย์ เมื่อความรักผสมปนเปกับแรงปรารถนาและความทะเยอทะยาน การก้าวข้ามเส้นศีลธรรมอาจไม่ใช่เรื่องยากเลย และบางครั้งการได้เป็นเจ้าของทุกสิ่งก็อาจหมายถึงการสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปโดยสิ้นเชิง หากคุณชอบการวิเคราะห์และสรุปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หนังเรื่องต่อไปที่อยากให้วิเคราะห์และก็สรุปให้ฟังครับ และสามารถสนับสนุนเพิ่มเติมโดยการกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ผมสามารถทำคลิปให้ฟังได้อีกต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ